เป็นข่าวที่ต้องบอกว่าน่าตกใจจริง ๆ นะครับ
ค่ะ สะเทือนวงการบันเทิงเลยทีเดียว
สำหรับการปิดฉากชีวิตคู่เกือบ 3 ทศวรรษของคู่รักที่เราคุ้นเคยกันดี คุณปูกนกวรรณกับตลกรุ่นใหญ่พี่เด๋อดอกสะเดา
คือเหมือนจะมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แต่พอมีข่าวออกมาแล้วเนี่ย โอ้โห
เรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกกันดูจากข้อมูลบทสัมภาษณ์ต่างๆ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากฝั่งของคุณปูกนกวรรณที่ตัดสินใจออกมาพูด
เราจะมาประติดประต่อเรื่องราวกันว่าเบื้องหลังจริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้น
เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการเลิกราธรรมดาธรรมดาเลยนะ
มันมีทั้งเรื่องเงินเรื่องความไว้ใจ
และก็ความลับที่ถูกซ่อนไว้เกือบตลอดชีวิตคู่ของคนสองคน
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจมากในเคสนี้คือมันเป็นการพังทลายของภาพลักษณ์ที่คนนอกรับรู้มาเกือบ 30 ปีเลย
ภาพครอบครัวศิลปินตลกที่ดูอบอุ่น
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเป็นกรณีศึกษาที่ชัดมาก ว่าภาพที่เห็นภายนอกกับความจริงหลังกำแพงบ้านมัน
คนละเรื่องกันเลย เราจะมาไล่เรียงกันดูว่ารอยร้าวมันเริ่มจากตรงไหนตามข้อมูลที่เรามีกันค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มที่ชนวนระเบิดลูกแรกเลย ที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันแดงขึ้นมา
ค่ะ
คุณปูออกมาเปิดใจในรายการ Club Friday Show บอกว่าสาเหตุหลักจริง ๆ คือเธอจับได้ว่าพี่เด๋อมีผู้หญิงอีกคน
ซึ่งเรื่องนอกใจอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ
แต่รายละเอียดของเรื่องนี้ต่างหากที่ทำให้เราต้องอึ้ง
ประเด็นที่ทำให้มันช็อกวงการจริง ๆ ไม่ใช่แค่การมีอีกคน
แต่เป็นเรื่องของระยะเวลา
ใช่ไหมคะ ตามข้อมูลที่คุณปูให้สัมภาษณ์เนี่ย ความสัมพันธ์ซ้อนนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น
ไม่ใช่เมื่อวานหรือปีที่แล้ว
แต่มันดำเนินมานานถึง 29 ปี
29 ปีนี่มันคือแทบไม่น่าเชื่อเลยนะ
ก็คือเกือบจะตลอดเวลาที่พวกเขาสองคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
มันเหมือนการใช้ชีวิตสองโลกคู่ขนานกันมาตลอด คุณปูถึงกับบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเข้ามาตั้งแต่ตอนที่เธอกำลังตั้งท้องลูกสาวด้วยซ้ำ
โห ลองนึกภาพตามสิคะว่ามันเป็นความลับที่ถูกเก็บไว้นานขนาดไหน
การแยกทางอย่างเป็นทางการเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน 2568 แต่เรื่องเพิ่งมาเป็นข่าวใหญ่ก็ตอนที่เธอตัดสินใจออกมาพูดนี่แหละ
การที่มันเป็นความลับที่ยาวนานขนาดนี้มันอธิบายหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ
ครับ
มันบอกเราว่านี่ไม่ใช่การผิดพลาดพลั้งเผลอ แต่มันคือการตัดสินใจใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นมาโดยตลอด
ครับ ซึ่งมันต้องอาศัยการวางแผนการปิดบังอย่างเป็นระบบ
ค่ะ ต่อเนื่องมาเกือบ 3 ทศวรรษ มันยกระดับจากเรื่องชู้สาวธรรมดา ไปเป็นการสร้างอีกชีวิตหนึ่งซ้อนขึ้นมาเลย
แล้วพอความลับเรื่องโลกใบที่สองถูกเปิดเผย ความลับเรื่องอื่น ๆ ที่คนนอกไม่เคยรู้มันก็ ค่อย ๆ ถูกเปิดเผยตามมาด้วย
โดยเฉพาะเรื่องที่น่าจะเซอร์ไพรส์ที่สุดสำหรับคนทั่วไป
เรื่องเงินเงินทองทอง
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นอีกจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย
เพราะมันทำลายภาพจำเดิม ๆ ที่หลายคนอาจจะคิดว่า พี่เด๋อคือเสาหลักของครอบครัว
แต่จากบทสัมภาษณ์ของคุณปูมันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
กลับด้านไปหมดเลยใช่ไหมครับ เหมือนภาพที่เราเห็นจากสื่อกับความเป็นจริงมัน
คนละเรื่องกันเลย
ในบทสัมภาษณ์คุณปูระบุชัดเจนมากว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา เธอตั้งหากที่เป็นเสาหลักของครอบครัว
เป็นคนหาเงินเข้าบ้านเป็นหลัก
เพราะพี่เด๋อไม่มีงานประจำมานานมากแล้ว
แล้วไม่ใช่แค่พูดลอยๆนะคะ ในบทสัมภาษณ์มีการลงรายละเอียดตัวเลขที่ชัดมาก
ใช่ครับ ผมเห็นตัวเลขแล้วก็ตกใจเหมือนกัน
เธอเล่าว่าค่ากับข้าวตอนเช้าก็ 1,000 บาท ตอนเย็นอีก 1,000
เวลาพี่เด๋อจะออกจากบ้านก็ต้องมาขอเงินเธอเพื่อเติมน้ำมันรถทีละ 3,000 บาท
ค่ะ เธอบอกว่าพอรวมๆค่าใช้จ่ายส่วนตัวของพี่เด๋อกับค่าใช้จ่ายในบ้านที่เธอต้องรับผิดชอบคนเดียวทั้งหมด
มันตกเดือนละประมาณ 8-9 หมื่นบาทเลยนะ
โห เดือนละเกือบแสน
แล้วเธอก็เป็นคนริเริ่มทำธุรกิจต่างๆเองทั้งหมดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้งธุรกิจลูกชิ้นหรืออื่นๆ เธอใช้คำพูดที่สะท้อนความรู้สึกออกมาเลยนะ
ครับ
เธอบอกว่าบางทีก็สับสนว่าตัวเองเป็นคู่ชีวิตหรือม้าใช้
โอ้โห คำนี้แรงนะ
เพราะพ่อเป็นคนคิด เป็นคนลงทุนลงแรงเองทั้งหมด ขณะที่พี่เด๋อจะอยู่ข้างๆ แล้วพูดแค่ว่า เออ คุณทำซีสิ
เหมือนเป็นกองเชียร์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ ไม่ได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุขในการสร้างเนื้อสร้างตัวจริงๆ
แต่มันก็ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ เพราะว่าในบทสัมภาษณ์เดียวกัน เธอก็ยังเล่าถึงมุมดีๆ ของพี่เด๋ออยู่
ไม่ได้มีแต่ด้านลบอย่างเดียว
เธอบอกว่าถ้าไม่นับเรื่องโลกอีกใบ พี่เด๋อก็แสดงความรักในแบบของเขา
อืม
เช่น หลังเลิกงานเล่นคาเฟ่ตอนตี 2เขาก็ยังขับรถไปซื้อของสั่น กลับมาหุงข้าว เตรียมของไว้ให้เธอไปใส่บาตรตอนตี 5
ค่ะ พอฟังแล้วมันก็รู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกเหมือนปนเปกันไปหมด
ทั้งรัก ทั้งเหนื่อย ทั้งผิดหวัง
แน่นอนค่ะ และการกระทำเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละที่อาจจะเป็นเหมือนกาวใจที่ช่วยยึดความสัมพันธ์นี้ไว้ได้นานขนาดนั้น
ทำให้ยังมีความหวังอยู่
ใช่ค่ะ มันอาจจะช่วยกลบเกลื่อนปัญหาใหญ่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้เป็นอย่างดี
ซึ่งพอเรื่องมันแดงขึ้นมา แล้วสังคมรับรู้ว่าคุณปูตัดสินใจเดินออกมาจริง
ก็เกิดกระแสตีกลับทันที
เธอไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์เลย แต่ใช้ข้อเท็จจริงเข้าสู้
ๆ จริงครับ เธอเล่ารายละเอียดแบบชัดเจนมากว่า ตอนที่พี่เด๋อป่วยติดเตียง เธอกับลูกสาวดูแลกันดีที่สุดขนาดไหน
ทั้งเช็ดอุจจาระ ปัสสาวะ ดูดเสมหะ
ต้องคอยพลิกตัวทุกๆ 2 ชั่วโมงจนกระทั่งตัวเธอเอง หลังเสียต้องไปทำกายภาพบำบัด
อือหือ เพราะต้องออกแรงประคองร่างของพี่เด๋ออยู่ตลอด
ไม่ใช่แค่ลงแรงอย่างเดียวนะครับ
เรื่องค่าใช้จ่ายก็ด้วย
ใช่ เธอเน้นย้ำเลยว่า ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดกว่า 200,000 บาท ก็เป็นเงินส่วนตัวของเธอที่จ่ายไป
การให้ข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงขนาดนี้ มันคือการหักล้างข้อกล่าวหาเรื่องทิ้งคนป่วยอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
มันแสดงให้เห็นว่าเธอทำหน้าที่ของเธอจนถึงที่สุดแล้วจริง ๆ
ค่ะ
คือบอฟังแล้วเข้าใจเลยนะ ว่าทั้งเหนื่อยกายจากภาระค่าใช้จ่ายมาตลอด ทั้งเหนื่อยใจจากความลับที่เพิ่งมารู้ แถมยังต้องมาดูแลคนป่วยอีก
มันหนักหนาสาหัสมากจริง
แต่ที่น่าแปลกใจคือ ฝั่งเส้นสุดท้ายที่ทำให้เธอตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้จริง ๆ กลับไม่ใช่เรื่องพวกนี้เลย
ใช่ค่ะ จุดแตกหักที่แท้จริงมันมาในรูปแบบของการเผชิญหน้าทางความรู้สึกโดยตรง
ซึ่งมันเป็นฉากที่เจ็บปวดแต่ก็ชัดเจนที่สุด
ในบทสัมภาษณ์เล่าว่า วันหนึ่งคุณปูตัดสินใจไปเยี่ยมพี่เด๋อที่ศูนย์พักฟื้นผู้ป่วย
โดยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้า
อาจจะด้วยลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง พอไปถึงเธอก็ได้พบกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั่งเฝ้าไข้อยู่ในห้องนั้นด้วย
โอ้โห
แต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์มันบีบคั้นหัวใจยิ่งกว่าคือคำพูดของผู้หญิงคนนั้นค่ะ
เขาพูดว่าอะไรครับ
เขาหันมาพูดกับคุณปูในทำนองว่า ไม่โกรธกันแล้วเนอะ แก่ๆกันแล้ว
โห คำพูดนี้มันร้ายกาจมากนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นการพยายามจัดวางสถานะใหม่ให้คุณปู เหมือนจะบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องยอมรับได้แล้ว
แค่คำพูดนั้นก็หนักแล้ว แต่ปฏิกิริยาของพี่เด๋อต่างหากที่เหมือนเป็นมีดเล่มสุดท้าย
ถูกต้องค่ะ ตามที่แหล่งข่าวระบุ พี่เด๋อทำสัญญาณมือเหมือนกับจะไล่คุณปู
ไล่เธอออกจากห้อง
และสื่อสารออกมาว่า ไม่ต้องมารักแล้ว มีคนดูแลแล้ว
โอ้
วินาทีนั้นแหละค่ะ ที่ทุกอย่างมันจบลงจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องโลกสองใบอีกต่อไปแล้ว
แต่มันคือการเลือกโลกเพียงใบเดียว ต่อหน้าต่อตา
มันคือการประกาศอย่างชัดเจนว่าชีวิตของเขาไม่มีที่ยืนสำหรับคุณปูอีกต่อไปแล้ว
มันคือการลบชีวิตคู่ 29 ปีทิ้งไปต่อหน้าเธอในพริบตาเดียว
อืม
นึกภาพตามแล้วมันจุกจริง ๆ นะครับ การถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง หลังจากที่ทุ่มเทมาทั้งชีวิต
ค่ะ
แล้วหลังจากวินาทีนั้น การตัดสินใจของคุณปูเป็นอย่างไรต่อครับ
การตัดสินใจของเธอก็เด็ดเดี่ยวและชัดเจนไม่แพ้กันเลยค่ะ
คือเมื่อรู้แล้วว่าไม่มีอะไรต้องรักษาไว้
เธอก็เลือกที่จะตัดขาดแบบสิ้นเชิง ไม่มีการฟ้องร้องเรียกทรัพย์สินใด ๆ เลย
ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเธอน่าจะมีสิทธิ์ในสินสมรสอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ แต่เธอไม่ทำ ไม่ใช่แค่ไม่เรียกเอานะคะ
แต่เธอยังยกทรัพย์สินให้ด้วยซ้ำไป ตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่าน่าทึ่งมาก
ใช่ค่ะ เธอประกาศผ่านสื่อเลยว่าจะยกที่ดิน 4 ไร่พร้อมโรงงานที่สุพรรณบุรี
ซึ่งเธอเป็นคนหาเงินมาสร้างเองกับมือ แต่ดันใส่ชื่อของพี่เด๋อไว้
เธอยกให้เขาไปเลยเพื่อเป็นค่ารักษาตัวและให้ผู้หญิงคนนั้นใช้ดูแลกันต่อไป
มันเหมือนกันบอกว่า เอาไปให้หมดเลย ขอแค่ฉันได้ชีวิตของฉันคืนมาก็พอ
มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการซื้ออิสรภาพของตัวเองคืนมา
แล้วเธอก็ใช้คำพูดที่แสดงถึงการตัดขาดที่ทรงพลังมากในทางความรู้สึกด้วย
เป็นคำพูดที่บ่งบอกถึงการจบสิ้นแบบสมบูรณ์ในวัฒนธรรมไทยเลยค่ะ เธอใช้คำว่าขออโหสิกรรม
และขอกรวดน้ำคว่ำขัน
ซึ่งมันมีความหมายลึกซึ้งกว่าการเลิกราทั่วไป การอโหสิกรรมคือการยกโทษ ไม่จองเวรกันอีก
ส่วนการกรวดน้ำคว่ำขันนี่คือการตัดขาดเลยนะ
ใช่ค่ะ คือไม่ขอข้องเกี่ยวกันอีก ไม่ว่าจะในชาติภพไหนก็ตาม มันคือการประกาศอิสรภาพทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง
และหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าจะมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่โลกใบเดียวที่เธอเหลืออยู่
นั่นก็คือลูกสาวของเธอ
นี่คือบทสรุปทั้งหมดของการปิดฉากชีวิตคู่ที่ดูเหมือนจะสวยงามมายาวนานเกือบ 30 ปีนะครับ
แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความลับ ความไม่สมดุลทางการเงิน
และท้ายที่สุดคือการตัดสินใจครั้งสำคัญของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เลือกจะกอบกู้ศักดิ์ศรีและชีวิตของตัวเองกลับคืนมา
สิ่งที่น่าขบคิดต่อจากเรื่องนี้คือ ธรรมชาติของความสัมพันธ์ระยะยาว ที่บางครั้งภาพลักษณ์ภายนอก กับความเป็นจริงภายในมัน
อาจจะเป็นคนละเรื่องกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้
และที่น่าสนใจคือกลไกที่ทำให้ความลับดำรงอยู่ได้นานขนาดนั้น ซึ่งในกรณีนี้มันคือความไว้ใจค่ะ
อืม
ตามที่คุณปูเล่าตลอด 29 ปีที่ผ่านมา เวลาพี่เด๋อจะออกจากบ้าน เขาก็มักจะอ้างว่าไปทำบุญกับคนนั้นคนนี้
ซึ่งเธอก็เชื่อใจมาตลอดโดยไม่เคยระแวงสงสัยเลย
ไม่เลยแม้แต่น้อยค่ะ
และความไว้วางใจที่มอบให้อย่างเต็มเปี่ยมนั่นเองที่กลายเป็นช่องโหว่ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ได้กลับไปคิดกัน
ค่ะ
ในความสัมพันธ์ระยะยาว เรามักจะพูดกันเสมอว่า ความไว้ใจคือรากฐานที่สำคัญที่สุด แต่เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามว่า
อืม
ความไว้ใจที่มอบให้โดยไม่มีเงื่อนไขเลยเป็นเวลาหลายสิบปีนั้น แท้จริงแล้วมันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายคืออะไร
และเมื่อความไว้วางใจนั้นพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง อะไรคือสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งสามารถเดินจากไปได้
ไม่ใช่ด้วยความขมขื่นหรือความแค้น
แต่ด้วยการอโหสิกรรม และการให้อภัยอย่างสมบูรณ์แบบที่เราได้เห็นจากเรื่องราวนี้ค่ะ